สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ 8 เมษายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 7 เมษายนก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 7 เมษายนนะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 8 และ 7 ไม่มาเนาะพี่น้องเนาะมาเข้าของรอบบ่ายนะคะ มาเข้า 6 นะคะ บนมา 3 3 4 ล่าง 9 6 นะคะ พี่น้อง รอบบ่ายนะคะ จะให้เด่น 6 และ 5 นะคะ มา 5 นะคะ บนมา 8 5 7 นะคะ ล่าง 7 3 นะคะ มาเข้า 7 3 ของรอบเช้านะคะ พี่น้อง แล้วก็มาเข้า 5 นะคะ แต่ว่า 5 7 ใจไม่ได้จับให้นะคะ พี่น้องจับแต่ 58 นะคะ ถ้าใครวิ่งรูดก็น่าจะได้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะมาต่อวันที่ 8 เมษายนนะคะ 8 เมษายนนะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 7 เมษามาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างค่ะ 3 ตัวบน 3 3 4 2 ตัวล่าง 9 6 นะคะ3บวก3บวก4บวก9บวก6นะคะ พี่น้อง ได้ 25 นะคะ ลบ1เหลือ 24 ลบ1เหลือ 23 ค่ะ จับตัวเด่นนะคะ เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ 4 และ 3 ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้องใจมัก4 5ค่ะ 4 5 นะคะ 4 6 4 3 4 9 48 นะคะ แล้วก็ 41 ค่ะ 3 นะคะ พี่น้องใจมัก39ค่ะ พี่น้องค่ะ 39 38 36 35 37 นะคะ ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ พี่น้องไปกับทุกรอบนะคะสำหรับ FC ใหม่นะคะ ให้ดูให้เข้าใจก่อนนะคะ FC ใหม่นะคะ พี่น้องค่อยพิจารณานะคะ รอบบ่ายค่ะ รอบบ่ายใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 7 เมษายน รอบบ่ายมาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างค่ะ 3 ตัวบน 8 5 7 นะคะ 2 ตัวล่าง 7 3 8บวก5บวก7บวก7บวก3ได้ 30 นะคะ ลบ1เหลือ 29 ลบ1เหลือ 28 ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะ พี่น้องอยู่ที่ 9 และ 8 ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้อง9นะคะ ใจมา94ค่ะพี่น้องค่ะ94 93 98 95 97นะคะ8ค่ะ83 87 85 84 86นะคะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะหรือไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องคะแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นวิ่งลูดนะคะ บางวัน รอบเช้าก็เข้าของรอบบ่ายบางวันรอบบ่ายก็เข้าของรอบเช้านะคะพี่น้องคะ เด่นรอบเช้าจะให้4และ3นะคะเด่นรอบบ่ายจะให้9และ8นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่8เมษายนนะคะก่อนจบคลิปใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ